ตอนนี้หนูพีทำอะไรอยู่ครับ
เล่นกับหมาครับ
หมาชื่ออะไรครับ
ถุงทองครับ
ถุงทอง
ช่วยไปที่ คาโนโซลัสดก ถ้าคาโนโซลัสคาโน
ถุงทองถุงทองหรือว่าไดโนเสาร์กันแน่ครับเนี่ย
คาโนมะขาวอ่ะ ไปถึงทางที่ครับ ตีตีด้า
อ้าวแล้วไปไหนถือไม้ทำไม
เล่นกับถุงทองเขา
อ่าไหนเล่นกันยังไงไหนทำให้ดูดิเล่นกันยังไง เอาหนูพีทำอะไรถุงทองอ่ะ
จะลงจะลงจะลงมาเลย อะไรเนี่ย
โลกมีน้ำด้วยนะ
อะไรดูก็ได้
เอาไปขวดหนึ่งค่ะ
อันไหนเล่นกันยังไงเล่นยังไงต่อเร็วครับเร็วครับป๊าป๊าดูอยู่ ใครดึงใครเนี่ยถุงทองดึงน้องพีน้องพีดึงถุงทองหรือว่าไงครับ
ดูพี่หนึ่งนะคะ
ดึงไปทางไหนดึงไปทางไหน เอาถุงทองก็ไม่ยอมแพ้นะถุงทองก็ดึงหนูพีอยู่เอาแล้วใครจะชนะกัน หนูพีกลัวถุงทองไหมครับเนี่ย หนูพีกลัวถุงทองไหมลูก ไหนจับถุงทองได้ไหมจับได้ไหมลองจับดิ จับไม่ใช่นะไม่จับ <laughs> เอากลัวถุงทองอีกแล้ว
คอยดูนะได้หมาไอ้โจ้ เขา นี่จอยดูถ้าจะขับจนเจ้าอย่าไปฟังเลย
ทองมาอยู่ต้อง
นี่แหละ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 
เมาตับ
เอาไม่มีใครเล่นกับถุงทองแล้วครับ